คันแม่นบ่แก้ตามแบบนะคันแม่นเฮ็ดตามแบบนะเพิ่นแล้วจะดูแล้วสร้างน่ะอันนี้มาแก้เพิ่น
มันต้องเป็นกระเบื้องข้างนี่มันบ่แม่นแนวเอาไม้ใต้ดอกแดดตรงนี่ก็สีก็ไปหมด
เออ
พิธีกรพิธีกรแนะนำหน่อยครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
แล้ว แดดแล้วบัดนี้ฝนอีกได้บัดเนี่ย
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้เรามา ตามล่าหาบุญกัน
เอาลง YouTube เลยนะคะ
อย่าลืมทางนี้นะคะ
กับการทำครัวอุอัคราเนาะกับการทำความสะอาดกุฏิ
ค่ะ
ของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พันธิติธรรมโมโดยการนำสร้างถวายของท่านดนุพัฒน์วิทยาพัฒน์วงศ์ครับคุณจะเดินทำหาอะไรผมต้องหมุนตามคุณเนี่ย
ดูฉันต้องไปเลี้ยวตามคุณใช่ไหม
เออผมต้องหมุนตามคุณอยู่นี่ โดยท่านดนุพัฒน์วิทยาพัฒน์วงศ์ครับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโน่ป๊อกซอฟตี้จำกัดเป็นเจ้าภาพใหญ่นำนำจัดสร้างแล้วก็มี
ขอด้วยนะคะ ขอร่วม ขอร่วมไม่กวาด ต่อค่ะต่อ
มีกำหนดการที่จะน้อมถวายกุฏิในวันที่
ต่อค่ะ
สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
ใช่เออ
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดนะครับทีนี้วันนี้ก็ต้องมาเตรียมมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็
ค่ะดูดูดูเครื่องมือค่ะเครื่องมือ
จัดดอกไม้คือทำทำยังไม่เสร็จนะครับเราก็ไล่ช่างกลับบ้านหมดแล้ว เราเรา
เราจะทำเอง
เราจะทำความสะอาดเพราะเราต้องเตรียมมอบถวายนะครับ
พาชมหน่อยครับพาชมหน่อยครับ
งั้นไปชมเลยครับ
ชมเลยค่ะห้องน้ำก่อนไหมคะ
ไปห้องไหนดีครับ
ห้องน้ำค่ะ
งั้นตามคุณพี่มนต์ไปเลยครับ
ห้องน้ำค่ะ
พิธีกรสนามของเรา
ห้องน้ำอยู่ไหนคะห้องน้ำทางนี้ค่ะเปิดไฟได้ไหม
ครับ ครับ คุณคุณพี่มนต์นะครับ
มีไฟค่ะมีไฟ
มีคุณพี่มนต์กับคุณแปวแล้วก็สาวน้อยอ้อยควันนะครับจากบ้านใหม่สระเปียง
โอ้ยยุงเยอะ
ยุง
ยุงเยอะมากเลยอ่ะ
ข่าวยุง
อย่าฆ่ายุงในวัดครับผม
ครับ
เขตเขตอภัยทาน
โอเคค่ะ
ครับแล้วหันมาทางนี้ก็จะเจอสาวน้อยอ้อยควันกำลังกวาดพื้นอยู่นี่ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับยิ้มใส่กล้องหน่อย
เดินมาค่ะ แอคค่ะแอค ดูสิ
ยืน มากันสองคนอีกสาวคนหนึ่งยืนเจิ้นเทินอยู่นั่นนะครับใส่แว่นตายืนเจิ้นเทินอยู่นั่นเห็นเห็นไหมยืนขัดหลังอยู่
โอ้
อันนี้อันนี้อยู่นี่อีกคนหนึ่งนะครับสาวน้อยอ้อยควันครับ
สาวน้อยค่ะสาว
สาวน้อยกระทบไฟแดง
สาวน้อยกระทบไฟแดง
โอ้ ฉายาใหม่ค่ะ
สี่แยกไฟ
อ่า
ฉายาใหม่แยกไฟแดง
แดง
อ่า
นะสี่แยกไฟแดงสิ
นะครับ
น่าอยู่มาก
อ่า
น่าอยู่เนาะ
อ่ะปิดนะครับปิดนะครับ
ก็
ปิดช่วงหน่อยครับโยนช่วงหน่อยฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดมันเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูวันงานวันที่สิบเอ็ดเจอกันนะครับช่วงนี้ <laughs> ไปไหนครับไปไหนคลองถมครับ
ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปถมคลองก่อนก็ได้ค่ะ
ปิดปิดแบบว่า ใครรายงานใครถ่ายภาพ
ครับ จบเลยเนาะ
อ่า
จบเลยค่ะ
จบข่าวทวีวัชชิตปทุมรายงาน พรพิมลทองพรพิมลโสกันทัศน์บงแก้วหรืออะไร
บงแก้วค่ะ
ละมุนละมุน
พร ละมุนบงแก้วทองเทียนเทียนผ่อนทอง
ทองเทียนมานาสี
นาราศี
ทองเทียนนาราศี
นาราสี
ผู้ช่วยพิธีกร
ค่ะ
สาวลือใหม่สารเฟียง กวดพื้น แม่บัวเรียนสาวน้อยกระทบไฟแดง ยืนตรวจการ
อยู่ซอยคุ้มเงินรีสอร์ท
เออ พิธีพิกุลทองขนองศึกจากนาบอนรดน้ำต้นไม้ วีรวุฒิบุญนาคถ่ายภาพ
ถ่ายภาพ โอ้ ห่อน